สวัสดีครับ ผมวสินทร์จาก QDHouse ครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์น QDHouse ค่ะ
วันนี้เราสองคนพามาชมบ้านที่น่าสนใจมากหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตัวโปรเจกต์เนี่ยมีแค่ ยี่สิบสาม แปลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เขาดีไซน์โปรเจกต์มาได้ดีนะ คือมีจำนวนเพื่อนบ้านน้อยนะครับ แล้วก็สามารถวนหากันได้ แล้วก็ถนนค่อนข้างกว้างเลย ลองดู นี่ Fortuner จอดข้างทาง ยังแบบโล่งๆสวนได้อีกสองคันนะครับ ก็ถือว่าเขาดีไซน์ได้ดีเนาะ เราเข้ามากี่รอบเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ เหลือแค่แปลงนี้แล้วก็ที่ขึ้นใหม่นะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนคนเดินเนี่ยแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ แล้วก็ไปได้ทั้งถนนสันกำแพงสายเก่า แล้วก็สันกำแพงสายใหม่ที่ไปสนามบินง่ายมากๆครับ
ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นของโครงการ เซน Property บริหารงานโดย QDHouse Property โดยหลังเนี้ยนะ เป็นบ้านสไตล์ Modern Contemporary ค่ะวสินก็คือ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าบ้านทรงปั้นหยานั่นเอง โดยหลังนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยจะคุมโทนเป็นสีขาวคลีน ดูสะอาดตา ตัดกับหลังคานะที่มีสีเทาเข้มทำให้อารมณ์เนี่ยดูเรียบหรูแล้วก็ดูดีมากๆเลย ปลูกสร้างบนที่ดินขนาด หกสิบสี่ ตารางวา ซึ่งหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นแปลงมุมให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ หลังเนี้ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ บ้านเลขที่ สามสิบสองทับแปด มาพร้อมกับโถงทางเดินข้างบ้าน โซนนั่งเล่นขนาดกว้างเป็นพิเศษ และห้องครัวนะเขากว้างมากๆเลย มีทั้งเคาน์เตอร์ครัวในและเคาน์เตอร์ครัวนอก ซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบตรงนี้ค่ะ ห้องนอนเนี่ยก็กว้างทุกห้องเลย ใช้วัสดุเกรดดีทั้งหลัง และงานก่อสร้างเนียบทุกจุดเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ที่เฟิร์นพูดมานี่น่าสนใจมาก บ้านแบบ perfect ขนาดนี้มันยังอยู่ได้ไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันครับ ไปเลยเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นจาก front เลยก็คือที่จอดรถนะครับ บ้านหลังนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ คือเราทำโครงสร้างที่จอดรถแน่นหนามาก แน่นหนายังไง คือเราขุดตัวเสานะครับเฟิร์น เนี่ย ขุดลงไปลึกเท่ากับตัวบ้าน
เหรอ
ในทางวิศวกรรมเนี่ยมันดี ก็คือเวลามันทรุด มันทรุดพร้อมกัน พอเวลามันทรุดพร้อมกัน มันก็จะไม่ crack นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราดีไซน์มาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดเลย จะเห็นว่ามันมีความกว้างเยอะ หลังเนี้ยเกือบเกือบห้าจุด เกือบเกือบหกเลยนะครับ ห้าปลายๆเลย ซึ่ง ดูดิทำคานบางแค่นี้แต่ไม่ตกท้องช้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามีแต่คนอื่นอาจจะไม่มีนะ ใครที่แบบใส่ก๊อปนี่ก๊อปยากนะครับ <laughs> ยากเลยนะ แล้วก็มีการตกแต่งบัวนะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้นสายที่มีความแบบเหมือนบันไดเลยเนาะเป็นขยักขยักเข้ามาทำให้บ้านมันดูแบบมีเส้นสายทำให้บ้านดูแบบ luxu ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเติมในส่วนของไซล้างบริเวณที่จอดรถนะครับ เป็นสีอ่าเทาเข้มๆนะครับ ตัดกับสีเทาอ่อนๆก็คล้ายๆขาวดำนั่นแหละนะครับ ตัวโรงรถเนี่ยก็ตีฝ้าระแนงมาให้เรียบร้อย อันนี้คือฟังก์ชันบ้านคลาสสิกเนาะที่เราทำมาแบบจัดเต็มทุกอย่าง ถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนตัวท็อปอะคือทุกอย่างได้แบบโหดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ปกติก็จะเป็นแคปซูลยาวๆเนาะ อันนี้ก็จะได้แบบสไตล์คลาสสิกเลย
อันนี้เพิ่มความหรูหราในตัวบ้านนั่นเอง
ใช่ มันดูแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็รางน้ำฝนเหมือนไม่มีนะ แต่ที่จริงมีนะครับ ซ่อนอยู่แบบนี้เลยปึ๊บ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 ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่เลย จะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปเนี่ยเรามีสองคันเนาะซึ่งดูดิ
ใช่
เหลือขนาดนี้คือรถกระบะก็จอดได้แบบสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเขาดีไซน์มาโอเคมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น mood and tone นะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ทางพวกเรามีตลอดเลยก็คือรั้วนะครับ ถ้าเป็นตัวคลาสสิกนะเฟิร์นนี่ตัวท็อปเนี่ย
อืมการดีไซน์รั้วเขาก็จะแตกมีความแตกต่างใช่ไหม
ใช่ คือรั้วเนี่ยเขาจะเป็นรั้วที่เขาใส่รายละเอียด detail เข้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ได้แบบใส่เหล็กทื่อๆธรรมดาเนาะเขายังใส่พวกเหล็กรูปพรรณไม่ว่าจะเป็นตัววงกลมตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับ และที่สำคัญใช้เหล็กหนา แต่ความหนักความเบาเนี่ย ทุกคนดูจากคลิปวิดีโอไม่รู้หรอก อยากให้ทุกคนลองมาแบบ
ต้องมาเปิดเอง
ลองมาเลื่อนมาเปิดดูแล้วจะรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวประตูข้างนอกเอยประตูในบ้านเอยเนี่ย ถ้าเราได้จับได้สัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้ของดีอ่ะ คือเหมือนโทรศัพท์มือถืออ่ะ คือบางรุ่นแบบแพงๆใช่ไหม รู้สึกหูยมันพรีเมียมจังวะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์อ่าที่แบบไม่ค่อยแพงเนาะแบบหลักพันอ่ะ เราจับเราจะเฮ้ยทำไมมันดูกองแก๊งอะตกนี่พังแน่เลย มันมันอันนี้มันเป็นเรื่องของการจับการสัมผัสนะครับ แล้วก็เขาก็มี detail หลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ เขาเตรียมอ่าบล็อกเปล่านะครับสำหรับใส่เซ็นเซอร์มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นอีกหน่อยถ้าเราจะติดประตูอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแบบพวกฟังก์ชันที่เราเปิดผ่านมือถืออะไรได้เนี่ย เราเตรียมไว้ให้เบื้องต้นแล้วก็ค่อนข้างโอเคมาก
ทำได้เลย
ใช่คือที่นี่คิดมาให้แบบละเอียดมากโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับ
เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมสำหรับบ้านพร้อมอยู่เลยทีเดียวค่ะ
อืม อืมเนาะแล้วก็ตัวเนี่ยตัวที่จอดรถเนี่ยเขาดีไซน์มา จอดจอดรถเสร็จเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเข้าบ้านตรงนี้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็เราจะซื้อของมาเราจะเอาของไปเก็บข้างหลังแล้วก็เดินอ้อมไปนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากให้ทุกคนดูมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์การดีไซน์ของเราเนาะที่เราดีไซน์มาบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือโถงทางเดินด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ บ้านหลังนี้หันไปทางทิศไหนนะเฟิร์น
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ตะวันตกเฉียงใต้เนาะก็ถือว่าเป็นทิศเฉียงเฉียงนะครับ ก็อันนี้คือโถงทางเดินด้านข้างอ่ะ อันนี้ตามหลัก anatomy เนาะถ้าเราผายมือเนี่ยจะเท่าความสูงเรา เมตรเมตรเจ็ดสิบสามตรงนี้ก็ประมาณเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนะครับ ก็ถือว่ากว้างเลยนะ อันนี้ถ้าเป็นเฟิร์นเฟิร์นทำอะไรเนี่ย
คือถ้าเป็นเฟิร์นนะเฟิร์นอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเอ้ย hang out เป็นสายกินไงการกินชาบูกินอะไรอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเอ้ยสบายสบายแต่ว่าหลายๆคนที่อ่าลูกค้าเฟิร์นที่เขาซื้อไปเขาจะกั้นตรงนี้เป็นห้องกระจกเป็นห้อง activity ใช่เป็นเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาก็ทำกันนะก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลละกันถ้าเป็นนักศิลป์นักศิลป์จะทำไง
อ่า อืม glass house อ่า อืม อืม ถ้าเป็นผมก็คงจะเป็นแบบเฟิร์นแหละก็คือทำเป็นโซนแบบไว้สำหรับนั่งชิลเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเอาโต๊ะหรือว่าเก้าอี้ชุดที่แบบนั่งคล้ายๆ camping อะวางตรงเนี้ยมองไปตรงเนี้ยมัน private มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับมันมันเป็นส่วนตัวมากๆเป็นแปลงมุมที่มีความส่วนตัวเพราะว่าเขาเสริมรั้วขึ้นมาสูงให้อีกเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถเชื่อมไปที่ห้องครัวได้เพราะนั้นทำกับข้าวเสร็จก็เดินอ้อมมาเสิร์ฟได้เลยโอ้โหมันค่อนข้างโอเคเลยนะ
ครัวใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นจอดรถตรงนู้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของเนี่ยเราก็สามารถซื้อของแล้วก็เอาของอ่ะอ้อมไปเก็บด้านหลังก็โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวบ้านซึ่งถือว่าดีมากๆแล้วตรงเนี้ยเฟิร์นคิดว่ามันดีทั้งมากๆที่เขาดีไซน์ออกมาก็คือเป็นหน้าต่างตรงเนี้ยก็คือด้านในด้านในบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซน
อืม อืม อืม
dining หรือว่าโต๊ะทานอาหารสมมุติว่าเฮ้ยสมมติว่าเราอยู่ด้านนอกแล้วมีคนที่อยู่ด้านในด้วยเขานั่งตรงโต๊ะอาหารสมมติว่ามีเพื่อนมา hang out มาเที่ยวหาที่บ้านเนี้ยแล้วเราทำอาหารเราสามารถ อ่าส่งผ่านอาหาร
อืม
ตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะถือว่าสะดวกสบายมาก
อืม เออ เฟิร์นพูดเรื่องนี้ตรงนี้เป็นหน้าต่างที่เข้าไป dining นะผมเคยมีลูกค้ารายหนึ่งเขาเป็นคนต่างประเทศเนาะน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนอร์เวย์เป็นฝรั่งนั่นแหละเป็นเป็นแล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยเนาะเขาบอกว่าบ้านเราเข้าตรงนู้นอ่ะ
ๆค่ะ
มันไม่ค่อยตรง taste ฝรั่ง
อย่าบอกว่าเขาจะให้เข้าตรงนี้
ใช่เขาบอกว่าสามารถอันนี้เขาถามเฉยๆนะว่าสามารถทำเป็นประตูแทนได้ไหมระบบที่นี่นะครับใช้เป็นอิฐมอญแดงทั้งหมดเลยเราไม่ได้ใช้แบบที่เป็นแบบผนังหล่อนะครับหรือว่าเป็น
อ่า
precast อะไรทั้งนั้นแหละเราใช้อิฐมอญแดงธรรมดาเลยแบบคลาสสิกของเราเลยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวลูกค้าหรือว่าผู้อยู่อาศัยเองเนี่ยอยากจะปรับฟังก์ชันในตอนนี้หรือว่าในอนาคตอ่ะมันทำได้ง่ายนะเฟิร์นก็คือตรงเนี้ยแบบพูดหยาบๆไปนะยกออก ทุบลงไปทำเป็นประตูได้ทันทีเลยนะครับถือว่ามันเป็นดีไซน์ที่ flexible นะถือว่าโอเคเลยเพราะว่าหลายคนน่ะไม่ได้ถือเรื่องฮวงจุ้ยมากประตูทางเข้าบ้านไม่จำไม่จำเป็นต้องมีประตูเดียวมันสามารถมีประตูทางเข้าได้หลายทางเนาะถ้าเป็นแบบ taste ฝรั่งนิดนึงนะทีนี้สวนมันมีทั้งหน้าบ้านเนาะแล้วก็มี space ด้านข้างด้วยเพราะว่าที่ดินมันใหญ่เนาะกี่วานะ
หกสิบสี่ตารางวา
ก็ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับในระดับบ้านเดี่ยวเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเฟิร์น
ใหญ่ค่ะ จะพาไปดูใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูสวนด้านหน้ากันค่ะตามมา
พาดูสวนอืมดูสวนเลย
ค่ะบริเวณด้านหน้านะคะเขาก็มีการจัดสวนให้ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ ก็ด้านหน้าเรามีไม้รั้วเป็นไทรเกาหลีให้เนาะแล้วก็มีไม้ประดับตกแต่งให้ประมาณนี้เลยนะคะ มีแผ่นทางเดินมีโรยหินนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเรามีแถมในส่วนของ Water Timer ที่รดน้ำอัตโนมัติให้ฟรีนะคะ และเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้ช่างภาพเนี่ยเขา insert นะคะก็คือเป็นในส่วนของถังขยะนะคะ ซึ่งหลังเนี้ยเราดีไซน์ค่อนข้างจะดีเลยก็คือให้ความเป็นส่วนตัวหรือว่าความสะดวกสบายแก่ผู้อยู่อาศัยมากๆ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามาทิ้งขยะเนี่ยก็คือเราทิ้งจากด้านใน แล้วคนมาเก็บขยะเนี่ยก็คือหยิบออกจากด้านนอกนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆ และไหนๆเราก็พูดถึงในส่วนของถังขยะแล้วหลายๆ คนก็คงคิดว่าเฮ้ยบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านนอกโครงการใช่ไหมคะ ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่าขยะเนี่ยมีการจัดเก็บยังไง ต้องบอกว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็คือจ่ายตามบิลปกติเลย แต่ในส่วนของค่าขยะเนี่ยก็คือจ่ายกับเทศบาลนะคะ เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เขาก็จะมาเก็บอาทิตย์ละ หนึ่ง วันนะ และต้องบอกว่าสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ใช้น้ำประปาภูมิภาคค่ะ หลายๆ คนเนี่ยเคยทักมาสอบถามในเพจว่าเฮ้ยพี่อยากได้โครงการที่เขาใช้น้ำประปาภูมิภาค ก็ต้องเป็นโครงการที่นี่หรือว่าโครงการสันกำแพงนั่นเองนะคะ และต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆ เหมาะสำหรับวัยเกษียณนะคะ เพราะว่าอะไรก็คือคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่นะโครงการนี้ก็คือเป็นวัยเกษียณทั้งหมด เขาก็คือต้องการความเงียบสงบ หรือว่าต้องการการพักผ่อน ซึ่งเฟิร์นคิดว่าหลังเนี้ยเหมาะมากๆ ให้ความเป็นส่วนตัวเงียบสงบแล้วก็เพื่อนบ้านดีสุดๆค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมาเยี่ยมชมโครงการกับทางเราดูก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของสวนบริเวณฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ตามมา บริเวณด้านข้างอีกฝั่งก็คือยังมีพื้นที่เหลือประมาณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ้ยเป็นวัยเกษียณเนี่ยยังสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ บางคนก็คือชอบทำอาหารอาจจะปลูกเป็น ใบกะเพราอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เพราะว่าหลังนี้เป็นแปลงมุมและจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยด้านหลังเฟิร์นนะคะเขาก็มีการเสริมเมทัลชีทเนี่ยให้ระดับสูงนะ ก็คือบังสายตาเลยเราจะไม่เห็น ด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือหลังเนี้ยเป็นแปลงมุมแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูด้านในบ้านกันค่ะ ฟังก์ชันด้านนอกก็คือ perfect สุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในมีอะไรบ้างไปกันเลย
โอเคครับ ก่อนจะเข้าไปชมด้านในนะ ผมอยากพามาชมตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้คือประตูทางเข้าบ้านนะครับ เขาทำเป็นประตูไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ ให้สีเทา นี่เป็นสีเทาแบบ luxu luxu นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ digital door lock มาให้ด้วยนะครับ มีปลั๊กตรงนี้ให้นะ แล้วก็เล่นเส้นสายของบัวครับ คือทุกอย่างเขาทำสอดคล้องกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันนะ ส่วนอลูมิเนียมทางบ้านนะครับ ที่เป็นพวกกระจกพวกนี้ครับ จะเป็นอลูมิเนียมตัวท็อปของเราเลยก็คือเป็นสีเทาซาฮารานะครับ texture เม็ดทราย แล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยค่อนข้างหนามากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ตัว digital door lock นะครับสามารถ ปลดล็อกได้หลายฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือนะครับใส่ PIN แล้วก็คีย์การ์ดนะครับ แล้วก็ถ้าใครเชื่อมแอปของ h e f e l e นะครับ สามารถเปิดผ่านแอปได้ด้วยครับเราไปชมด้านในกันครับ ประตูนะครับ นอกจากจะมีความปลอดภัยเรื่อง digital door lock นะครับ สิ่งที่ผมมองว่าเอ้ยหลังนี้มันจัดเต็มมากนะ ก็คือการล็อก ห้า ชั้นครับ ห้า ชั้นนะ ชั้นที่ หนึ่ง คือเมื่อกี้นะ digital door lock นะครับ นี่ล็อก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  แถมตัวประตูยังเป็นประตูไม้จริงนะครับ ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มมากๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณโถงกันต่อค่ะ ซึ่งบริเวณที่เฟิร์นยืนอยู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็น living zone นะคะ ก็เรามีทีวีนะคะ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วแถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และท่านผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณด้านบนนะคะ เรามีแอร์สี่ทิศทางติดให้เรียบร้อยแล้ว เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ ไหนๆเราก็พูดถึงบริเวณด้านบนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าหลังเนี้ยระดับพื้นนะคะ ถึงระดับเพดานเนี่ยสูงกว่า สาม เมตรเลยทีเดียวนะคะ ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะ และด้านหน้านะคะ เรายังมีช่องแสงให้บริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ นี่อ่ะไหนๆก็พูดถึงตรงนี้นะคะ เราก็มีในส่วนของผ้าม่านให้ทั้งหลังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าม่านโปร่งแล้วก็ผ้าม่านทึบ แล้วก็ช่องแสงตรงนี้ถามว่าเรามีให้ทำไมคือหรือว่าการดีไซน์นะสมมติว่าเรา นั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ แล้วมีพัสดุหรือว่ามีคนมาส่งของเนี่ยเราก็จะได้มองออกไปด้านหน้าได้นะคะ ว่าเอ้ยใครมาทำอะไรบริเวณหน้าบ้านเราเข้ามาส่งของหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดีไซน์หรือว่าการออกแบบนั่นเอง และต้องบอกว่าในส่วนของโถงนะคะ เดี๋ยวให้ insert ภาพหรือว่าให้ insert แปลนบ้านละกันเนาะว่าในส่วนของโถงเราก็คือเป็นรูปตัว L นะคะ ก็คือต่อกันในส่วนของ living แล้วก็ dining ไปฝั่งขวาแบบนี้ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ อย่างที่เฟิร์นบอกไปทางด้านต้นคลิปว่าในส่วนของโซนนั่งเล่นเนี่ยจะกว้างเป็นพิเศษเลยนะคะ ตรง living แล้วก็เชื่อมมา dining บริเวณตรงนี้นะคะนี่ในส่วนของ dining นะคะ เราก็ยังมีช่องแสงด้านหน้าให้หนึ่งจุด แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งจุด ก็คือด้านหน้าด้านข้างเนี่ยก็คืออย่างที่เฟิร์นบอกไปก็คือที่เราไปอยู่ด้านโถงข้างบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมกัน สามารถยื่นผ่านอาหารตรงนี้ให้กันได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่สำหรับวาง ในส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ ได้ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวยังไงจะพาไปดูในส่วนของห้องครัวกันค่ะ ต้องบอกว่าบ้านเดี่ยวของเรานะคะ ก็คือการดีไซน์หรือว่าออกแบบเนี่ยเพื่อกั้นห้องโถงกับห้องครัวเนี่ยถือว่าออกแบบได้ดีเลยทีเดียว ก็คือเรามีประตูสไลด์เปิดปิดให้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อลดเสียงลดกลิ่นไม่ให้รบกวนกับคนที่พักอาศัยอยู่ในตัวบ้าน และต้องบอกว่าอลูมิเนียมของเรานะอย่างที่เฟิร์นบอกไปทางด้านต้นคลิปก็คือเราใช้วัสดุเกรดดีทั้งหลังใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบกันเสียงด้วยนะ แล้วก็เป็น เทาซาฮารา feel เมสไซแบบนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ได้มีโอกาสนะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้มาพิสูจน์กับเฟิร์นว่าเอ้ยอลูมิเนียมเนี่ยเขาดีจริงหรือเปล่าเป็น feel มิสไซแบบที่น้องเฟิร์นพูดจริงหรือเปล่านะคะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของห้องครัวกันต่อเลยค่ะ
มาที่ห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาด สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรครับ ซึ่งเขาดีไซน์มาได้ดีนะครับ มีทั้งครัวในแล้วก็ครัวนอกครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะพารีวิวในส่วนของครัวในก่อนนะ ครัวในเนี่ยจะมีฟังก์ชันมาให้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮูดดูดควันเตานะครับ แล้วก็หน้าบานนะครับที่นำถังแก๊สเข้าไปด้านล่างนะครับ จะเป็นหน้าบานที่ไม่มีธรณีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาถังแก๊สเข้าออกนะครับ ก็จะเอาเข้าออกได้ง่ายนะครับ อ่าฮูดดูดควันเตาเป็นเฮเฟเล่นะครับ top เป็น top หินแท้ทั้งหมดเลยนะ ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็น sink นะครับหนึ่งหลุมหนึ่งพักของเฮเฟเล่นะครับ แล้วก็มีหน้าบานแบบนี้นะ ซึ่งเขาดีไซน์ไปได้ดีครับ ด้านล่างเนี่ยปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีตู้เก็บของด้านบนให้นะครับ นี่แบบ โอเคนะครับ เรา เวลาเราใช้งานนะครับ พวกอะไรที่มันทำให้มดขึ้นอะไรพวกนี้เราสามารถใส่เข้าไปในตู้นี้ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเขาใส่มาให้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ แต่ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้าง exclusive นะครับ ซึ่งไอ้ตู้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เพิ่มนะครับ ก็สามารถติดตั้งเบิ้ลขึ้นไปได้อีกนะ ซึ่งจะเห็นว่าเขาปูกระเบื้องเนี่ยสุดเพดานหมดเลยนะครับ แล้วก็ตู้เย็นที่เห็นเนี่ยคือให้ไปเลยนะครับ เป็นตู้เย็นขนาด สิบสามจุดแปด คิว ครับ ก็ถือว่าขนาดโอเคนะ ใหญ่พอสมควรเลยครับ สามารถแบบว่าอยู่แบบ เข้าไปแมคโครอาทิตย์ละครั้งก็ยังอยู่ได้เลยนะครับ มาถึงครัวนอกครับ ครัวนอกเนี่ยเดินไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเดินผ่านประตูนี้นะ ซึ่งตัวประตูเนี่ยเขาให้ประตูมาเป็นประตู ยู พี วี ซี ของ Polywood นะครับ ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีมากๆ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยทนนะครับ ไม่บวมน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ชื้น สอดแล้วกับวงกบที่เป็น ยู พี วี ซี เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นวัสดุทางเลือกที่เราใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ลดเรื่องปัญหาเรื่องการบวม การปิดเปิดยากนะครับ แล้วก็เรื่องของปลวกเนี่ยลืมไปได้เลยครับ แต่เราก็มีระบบกำจัดปลวกให้นะครับ แต่ต้องบอกตรงว่าเราก็ต้องแบบไม่มีอะไรให้มันกินแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นไม้แล้วนะอ่ะครัวด้านนอกครับ อันนี้จะเป็นครัวที่สำหรับคุณพ่อบ้านนะครับ ที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรอะล้างจานเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ก็สามารถล้างตรงนี้ได้นะ เป็นซิงค์สองหลุมหนึ่งพัก top หิน ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยทั้งในทั้งนอกนะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์แบบคอนกรีตเลยนะ เป็นอิฐมอญแดงข้างในหมดเลย แล้วก็ปูกระเบื้องให้เราดูแลรักษามันง่ายๆนะครับ ปูกระเบื้องชนกำแพงขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ถึงเพดานเลยนะ พื้นตรงนี้ก็ space โอเคนะครับ เวลาใช้งานจริงๆ มันไม่ต้องแบบเสียวนะครับ เพราะว่ามันกว้างพอสมควรเลยนะ ล้างจานเต็มที่ครับ ตรงนี้มันเหมือนโซนต่อเติมเนาะ แต่เขาต่อเติมได้ออกมากลมกลืนกับบ้านมากๆครับ แล้วก็เชื่อมกับตรงนี้ครับ เชื่อมกับโถงทางเดินข้างบ้านเมื่อต้นคลิปนะ เห็นไหมจะเห็นรถผมจอดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ข้อดีของทางผู้ดีไซน์นะครับเขาดีไซน์มาเผื่ออนาคตเผื่อยังไงที่เห็นเป็นระยะเสานะครับ ตรงนี้ข้างล่างมีคานหมดเลยนะครับ มีคานหมดทั้งหมดเลย อ้อมมาถึงตรงนี้ คานทั้งหมดเลยนะครับ มีคานมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาเราไปก่อผนังเพิ่มในอนาคตนะครับ เราสามารถก่อได้เลยโดยไม่ต้องไปเสริมโครงสร้างอะไรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญแดงอ่าอิฐแทน brick นะครับ หรือว่าจะเป็นอิฐมวลเบาสามารถก่อเป็นผนังเพื่อเพิ่มความ privacy แล้วก็ความเป็นสัดเป็นส่วนได้เลยนะครับ เดินเข้ามาด้านในนะครับ จะเป็นในส่วนของปลั๊กน้ำดีน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าครับ ถือว่าเป็น space ที่ใหญ่มากๆเลยนะ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร เขาดีไซน์มาได้แบบไม่มีจุดไหนเลยที่แบบมีไว้ทำไม คือมันทุกอย่างมาใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปเราพาไปดูห้องนอนกันนะครับ ซึ่งเฟิร์นน่าจะรออยู่ที่ห้องนอนแล้วนะครับ
มาดูในส่วนของห้องนอนห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนหนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าห้องนอนเนี้ยกว้างมากๆเลย ต้องบอกว่าห้องเนี้ยเรามีช่องแสงสองจุดด้วยกันก็คือมีบริเวณด้านหน้ากับบริเวณด้านข้างนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูฝั่งบริเวณด้านข้างกันก่อนนะคะ ก็มีช่องแสงนะคะสำหรับบริเวณข้างบ้านเนาะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเรามีแถมฟรีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และบริเวณด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดม่านเนี่ยเราก็จะได้ชมสวนนะคะ เรียกได้ว่า เป็น garden view เพราะว่าห้องนอนห้องที่หนึ่งส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็คืออยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านนะคะ และท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นนะคะ เราจะปู เอ พี ซี ลายไม้นะคะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะคะ ให้กับตัวบ้านหรือว่าห้องนอนนั่นเอง เหมาะสำหรับคนวัยเกษียณมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเอ้ยเรามีอายุเยอะขึ้นนะคะ แบบ feel เวลาเราเดินเนี่ยเราก็อยากให้มันแบบนุ่มเท้าหรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีการลื่นล้มอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่กระแทกหรือว่าไม่เจ็บเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนดีที่เขามีการออกแบบหรือว่าดีไซน์ให้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูฝั่งนี้นิดนึง เดี๋ยวให้ insert ภาพแล้วกัน ถ้าเกิดว่า เอ้ย เรามีการตกแต่งห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือเขาดีไซน์หรือว่าออกแบบให้เป็นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็ถ้า insert ภาพหรือว่าตกแต่งห้องนี้เป็น feel ประมาณไหนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ เฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของอ่าห้องน้ำในตัว แต่ว่าก่อนที่จะไปห้องน้ำในตัวนะคะ หลายๆคนเนี่ยเคยเม้นถามในคลิปนะว่าเอ้ยสำหรับห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเรามีจุดปลั๊กด้วยกันทั้งหมดกี่จุดนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับห้องนอนหนึ่งนะคะ เรามีจุดปลั๊กด้วยกันทั้งหมดก็คือ สาม จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่เฟิร์นยืนอยู่นะคะ ด้านหน้าเนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมติดตั้งทีวีนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราเป็นวัยเกษียณใช่ไหมคะ มันอาจจะดูว่างๆ เราอาจจะมีไลฟ์สไตล์ชอบฟังข่าวชอบดูรายการทีวี เราก็สามารถติดตั้งทีวีตรงนี้นะคะ นอนดูทีวีไปด้วยได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดีไซน์หรือว่าออกแบบ และเดี๋ยวยังไงให้เนี่ยช่างภาพ insert ว่าสำหรับห้องนี้เรามีไฟสองทิศทางด้วยนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในห้องเนาะก็คือดึกแล้วเราอยากจะดูโซเชียลหรือว่าอ่านข่าวแล้วก็เปิดไฟบริเวณหัวเตียงได้นะคะแล้วเวลาเราจะนอนเนี่ยก็คือเราปิดบริเวณด้านหน้าเลยก็คือไม่ต้องลุกมาปิดตรงนี้ก็คือเป็นไฟสองทางเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้พักอาศัยนั่นเองค่ะโอเคไปดูห้องน้ำในตัวกันดีกว่าค่ะก่อนที่จะไปห้องน้ำในตัวเฟิร์นขอ present ตรงนี้นิดนึงค่ะอ่า อย่างที่เฟิร์นบอกไปเนาะก็คือบ้านหลังเนี้ยเราใช้วัสดุเกรดดีทั้งหลังนะคะบริเวณประตูเนี่ยก็เป็นประตูไม้ลามิเนตสวยๆแบบนี้ด้วยโทนสีหรือว่าลายไม้ก็คืออ่าล้อกับบริเวณ เอ พี ซี ลายไม้บริเวณพื้นนะคะก็คือให้ความอบอุ่นมากๆนั่นเองแล้วก็ด้ามจับก็เป็นด้ามจับโยกแบบนี้นะคะก็คือง่ายต่อการเปิดปิดมากๆเลยนะคะไปดูห้องน้ำในตัวกันค่ะ ค่ะห้องน้ำในตัวต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ QDHouse เรานะคะจะรู้ได้ว่าการออกแบบหรือว่าดีไซน์ห้องน้ำเราเนี่ยจะเป็น feel คล้ายๆโรงแรมเลยนะคะก็คือเราแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนแบบนี้มีพื้นต่างระดับนะคะมีกระจก temper เพื่อกั้นเนาะถ้าเกิดว่าเราอาบน้ำอยู่ตรงนี้น้ำมันก็จะไม่กระเด็นไปในส่วนของโซนแห้งนะคะและต้องบอกว่าหลังเนี้ยเรามีช่องนะคะสำหรับวางของตรงนี้ให้ด้วยและอย่างเมื่อกี้ที่วสินบอกไปเนาะว่าเอ้ยในส่วนของ top ที่อยู่ภายในตัวบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็น top เคาน์เตอร์ครัว top บริเวณห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น top หินแท้หรือว่า top หินแกรนิตนั่นเองนะคะมีกระจกบานยาวแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้มีไฟหลังกระจกให้ด้วยนะสำหรับใครเนาะหรือว่า คุณผู้หญิงท่านไหนที่ชอบแบบเอ้ยใช้เวลาหรือว่าใช้ชอบแต่งหน้าชอบดูกระจกเนี่ยเฟิร์นคิดว่าห้องนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวก็คือกว้างมีพื้นที่สำหรับวางของนะสามารถมาแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นะคะเรามีไฟให้ด้วยส่องมันก็จะดูแบบเอ้ยดูออร่านิดนึงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือว่าโถสุขภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยก็คือใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยของ American Standard และห้องนี้เราก็ยังมีจุดปลั๊กให้ด้วยสำหรับเอ้ยอาจจะใช้เป็นในส่วนของเป่าผมนี้ก็สามารถทำได้ก็ feel โรงแรมนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวให้วสินในการ present ห้องนอนห้องถัดไปค่ะ
โอเคห้องนอนนะครับ อย่างที่บอกนะหลังนี้มี สาม ห้องนะครับ เมื่อกี้เฟิร์นพาชม master แล้ว เรายังมีห้องนอน สอง แล้วก็ห้องนอน สาม ซึ่งการดีไซน์เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ เราคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมากนะว่า เวลามาเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้ามีลูกสาวมาเข้าโป๊ไหมนะครับ เดินไกลหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเขาดีไซน์หลังนี้มาได้ดีนะครับ เพราะว่าห้องนอน สอง ห้องนอน สามเนี่ยมันใกล้ห้องน้ำมากๆนะครับ อาจจะมีลูกสาวมาเยี่ยมบ้านเรานะครับ มีลูกชายมาเขาก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำนะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพามาดูห้องนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาด สามจุดเจ็ดคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ถือว่าเป็นห้องนอนที่กำลังโอเคเลยนะครับ วางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตได้นะครับ ซึ่งความคลาสสิกของเขานะครับ เขามีปลั๊กสำหรับเสียบทีวีมาให้นะครับ แล้วก็มีช่องเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลานอนจริงๆนะครับ เราก็เอาเตียงไว้ตรงนี้นะ เอาหัวไปทางนี้ได้เลย มีช่องแสงมาให้ นี่จุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เป็นช่องแสงแบบนี้นะ นี่เป็นบานเปิด มีมุ้งลวดมาให้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวของอ่าผ้าม่านนะครับ เป็นผ้าม่านแบบนี้ นี่ เป็นผ้าม่านแบบผ้าม่านพับนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ช่องแสงช่องที่สองอยู่ตรงนี้ครับ มีผ้าม่านมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ทั้งห้องเนี่ยปูเป็น เอส พี ซี หมดเลยนะครับ เป็น soft floor เดินแล้วรู้สึกว่าละมุนเท้ามากๆนะครับ แล้วก็ประตูนี่เป็นประตูแบบนี้ เป็นประตูตีโค้งปิดผิวลามิเนตนะครับ แล้วก็มีก้านโยกมาให้แบบนี้เลย ถือว่าวัสดุดีมากๆ จุดปลั๊กมีมาให้ หนึ่ง สอง สาม จุดนะครับ ห้องนอนสำรองมีปลั๊กสามจุดนะครับ โอเคครับ ต่อไปห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับ ก็คือห้องนอนห้องที่สามนะ ซึ่งขนาดไม่ได้เล็กนะครับ นี่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นะครับ อันนี้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ที่จะเป็นห้องพระนะ เพราะว่าตัวห้องนอนห้องนี้หันไปทางหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนที่ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างโอเคเลยนะ เรื่องของขนาดก็ใช้ได้เลย สามจุดห้าคูณสามจุดห้า มีช่องแสงให้ด้วยนะครับ วัสดุปูพื้นเนี่ยเป็น เอส พี ซี เหมือนกับห้องนอนหนึ่ง แล้วก็ห้องนอนสองนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยฉันไม่จำเป็นต้องมีห้องที่เป็นห้องพระก็ได้ เป็นแค่หิ้งพระก็พอแล้วนะครับ ห้องนี้สามารถเป็นห้อง entertainment ได้ครับ เป็นห้องนอนสำรอง แล้วก็ห้องที่หลายคนชอบมองข้ามนะ ก็คือห้องเก็บของนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเวลาเราอยู่บ้านจริงๆเนี่ยบ้านมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะ เพราะว่าเวลาเรามาอยู่เราก็จะซื้อของเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกมาดูหูยบ้านใหญ่จังเลย สบาย พออยู่ไปได้สักปีหนึ่งนะครับ อ้าวทำไมบ้านมันเริ่มเล็กลงนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าเราซื้อของเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีห้องสำรองไว้ห้องนึงสำหรับเป็นห้องเก็บของก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ จุดปลั๊กมีมาให้ หนึ่งจุด สองจุดนะครับ สบายมากเลยมีปลั๊กมาให้ สองจุดนะครับ และนี่คือห้องนอนที่สาม ส่วนห้องน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินดู นี่ เดินออกมาจากห้องนอนสอง ไปห้องน้ำกี่ก้าว อ่ะ เดินอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สามก้าวถึงห้องน้ำ ถ้าเป็นห้องนอนสองล่ะ หนึ่ง อ้าว ถึงห้องน้ำแล้วนะครับ มา เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน อันนี้คือห้องน้ำสไตล์คลาสสิกของเรานะครับ ถ้าใครติดตามเราตลอดเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าห้องน้ำเราประมาณไหนนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยไม่ใช่ powder room นะครับ อันนี้คือห้องน้ำที่ใช้อาบน้ำได้จริงๆนะครับ และแถมยังมีโซนเปียกโซนแห้งแบ่งมาให้ชัดเจนด้วยกระจก temper แบบนี้นะครับ จุดที่ผมจะอยู่ตรงนี้คือจุดโซนเปียกนะครับ เขา drop พื้นลงไปนะครับ ให้น้ำเนี่ยไหลไปที่ floor drain นะ มี rain shower มาให้ครับ มีช่องสำหรับวางสบู่มาให้เรียบร้อยนะครับ มีจุดสำหรับใส่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้มี main cutout นะครับ แล้วก็มีสายดินมาให้เรียบร้อยแล้ว มีช่องแสงด้วยนะครับ นี่พร้อมมุ้งลวดนะครับ ถ้าใครอยากจะแบบว่าไปติด อ่า เขาเรียกว่า พัดลมระบายอากาศนะครับ ก็สามารถเจาะขึ้นฝ้าได้เลยนะ เพราะว่าหลังนี้มันเป็นบ้านเป็นปั้นหยานะครับ space บนหลังคาตรงตัวดั้งนี่ครับเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเนาะ เดินเข้ามาที่โซนแห้งครับ มีสุขภัณฑ์ American Standard นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปที่เราใช้นะครับ นี่เป็น soft close เนาะ แล้วก็ขนาดห้องน้ำเดี๋ยวผมหนุ่มน้อยร้อยกิโลลองนั่งให้ดูนะครับนะสบายสบายครับ สุขภัณฑ์ American Standard ทั้งเซ็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโถนะครับ เป็นอ่างล้างหน้านะครับ เป็นก๊อกนะ แล้วก็นี่ top นะครับ เป็น top หินใหญ่แค่ไหน อ่ะเดี๋ยวดู มีโทรศัพท์ iPhone วาง ดูดีครับ มันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีปลั๊กในห้องน้ำมาให้ มีไฟหลังกระจกครับ แล้วก็กระจกเงาเนี่ยบานใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นเสน่ห์เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับ ห้องน้ำกลางที่ใช้ได้ทั้งแขก ใช้ได้ทั้งเราที่อยู่นอกห้อง master นะครับ แล้วก็คนที่นอนสองห้องนี้ก็เข้ามาเข้าได้อย่างง่ายดายครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับ โอเคครับ เราก็เต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระของบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งหมดเลยของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้คือเซนต์เนเจอร์ สิบเก้า แปลงที่ แปด นะครับ อยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับ กับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตรนะครับ อยู่บนที่ดินแปลงมุม หกสิบสี่ ตารางวานะครับ ก็ถือว่าเป็น position ที่ดีมากๆของโครงการเลยนะครับ และบ้านหลังนี้นะครับ ขายที่ราคาเบาๆเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ย ต้องเพิ่มหรือว่าต้องเติมต้องปรับอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเพิ่มตรงเนี้ยพี่จะซื้อเลยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยรับฟังทุกความคิดเห็นเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมเลยถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อนั่นเองค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ
ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่
แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก
ให้คุณเลือก
ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาทางนี้ไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น